พิขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากเดรัจฉานกถาพิขุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังกล่าวเดรัจฉานกถาเห็นปานนี้คือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอัมมาตเรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องการรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานพาหนะเรื่องหมู่บ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดตะเล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อม ด้วยประการนั้นๆส่วนภิกุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากเดรัฉานกถาเห็นปานนี้เสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งภิกุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงอย่าก,กล่าวเดรัฉานกถาเห็นปานนี้คือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอัมมาตเรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องการรบเรื่องข้าว เรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานพาหนะเรื่องหมู่บ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดตะเล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆเพราะเหตุไรจึงไม่ควรกล่าวเพราะการกล่าวนั้นๆไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นของพรหมจันทร์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัดความดับความรำงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพานเลยพิกุทั้งหลายเมื่อพวกเธอจะกล่าวจงกล่าวว่า ชันนี้ชันนี้เป็นทุกข์ชันนี้ชันนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ชันนี้ชั้นนี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และชันนี้ชันนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เพราะเหตุไรจึงควรกล่าวเพราะการกล่าวนั้นๆย่อมประกอบด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัดความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพานพิกุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด